85,000 คนเพื่อป้องกันประชาชนติดค้างในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ ซึ่งก็เป็นประชาชนในพื้นที่ชายฝั่งด้านตะวันออกนะคะที่ให้อพยพออกจากบ้านเรือนทันทีกว่า 85,000 คน เพื่อป้องกันไม่ให้ติดค้างในพื้นที่ประสบภัยหลังจากที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีน้ำหลากเข้าท่วมชุมชนถนนและสะพานในซิดนีย์ ขณะที่รัฐบาลนิวเซาท์เวลส์ประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมครั้งใหม่ ทางตอนเหนือของซิดนีย์และเตือนแม่น้ำหลายสายว่ายังมีระดับน้ำเพิ่มสูงและเอ่อล้นฝั่งเป็นอันตรายในหลายพื้นที่ นายกรัฐมนตรีของรัฐนิวเซาท์เวลส์โดมินิก เพอร์รอตเตตได้กล่าวว่าตั้งแต่เริ่มน้ำท่วมในช่วงสุดสัปดาห์สำนักงานป้องกันภัยฉุกเฉินประกาศคำสั่งอพยพแล้วมากกว่า100 ครั้ง โดยตลอดชายฝั่งด้านตะวันตกของซิดนีย์แม่น้ำหลายสายเอ่อล้นฝั่ง และพื้นที่ส่วนใหญ่กลายสภาพเป็นทะเลสาบโคลน ส่วนที่อินเดียก็มีฝนตกหนักและ